สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Mymeow Gaming เย้ วันนี้นะคะทุกคน ไมค์ก็จะพามาเล่นแบบ VR ค่ะทุกคน อุ้ยโอเค เรายังพูดไม่จบนะเพื่อน นั่นเลยค่ะทุกคน ไมค์ก็จะพามาเล่นแมป VR ค่ะทุกคน เราสามารถเล่น VR ได้โดยที่ไม่ต้องมีเครื่องเล่น VR นะคะทุกคน แต่แบบนี้นะคะ ในมือถือก็เล่นได้นะคะทุกคน เล่นได้หมดเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองแปลงร่างเป็นตัว VR กันค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน เราก็จะเป็น VR นะคะ นี่ขึ้นไปจ้า อันนี้คือที่จริงถ้าทุกคนคนที่เล่นครั้งแรกนะคะ จะไม่มีมือสีฟ้านะทุกคน มันจะเป็นมือสีขาวค่ะ วิธีเปลี่ยนนะคะ ไม่แบบนี้ค่ะทุกคน มันจะมี hand color นะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็สามารถปรับแต่งเปลี่ยนสีได้เลยค่ะ หรือถ้าไม่พอใจก็สามารถไปซื้อมือได้ด้วยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเป็นซื้อมือนะคะ ซื้อได้จากการที่นี่เลยเพชร เพชรนี่เหมือนจะได้จากการเราต้องอยู่ในแมปนะคะ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วไมค์เล่นมาก่อนแล้วไมค์เล่นมานานมากแล้วทุกคนก็เลยแบบ <laughs> มีเป็นหมื่นเลยนะคะ โอเคปะไหนดูสิทุกคน มีอะไรให้เราเล่นบ้าง โอ้โห เราอยากไปอันเนี้ยทุกคน มันสามารถสร้างได้ด้วย ฝาแฝดเพื่อนฉลาม แต่ว่า อู้ว่าไงเพื่อน <laughs> เพื่อนบ๊ายบายแบบบ๊ายบายแบบน่ากลัวทุกคน คราวนี้ทำยังไง โอเค ไปงั้นเราไปที่อื่นดีกว่า เราแค่โบกมือไปบ้านฝาแฝด เมืองพังแล้วด้วย มันส่วนมากมันไม่ค่อยมีคนเป็นตัวเล็กๆเลยเหรอ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมมันเป็นสามารถแบบเล่น VR ได้นะ ถ้าจะปล่อยกดลบไปเลย ลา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  เราไปทำอะไรดีทุกคน อุ้ย อ้าว เราไปทำอาหารดีกว่าค่ะทุกคน แบบนี้นะคะเรา สามารถทักทายเพื่อนได้ มันจะมีท่าทางอยู่ด้านล่างด้วยนะทุกคนนี่ นี่เป็นหัวใจด้วยนะทุกคนนี่ ปกติเพื่อนเราขอทำบ้างได้ไหม เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเป็น เชฟใหญ่ อย่างแรก ใส่แครอทลงไป ไว้ให้ตรงแล้วกัน ตรงอยู่เด้อ ใส่ อันนี้คือ หัวหอมเหรอทุกคน หัวหอมหรือบีทรูทอะ ใส่ลงไปเลย เราจะไปทำอาหารให้ผู้ชายคนนั้นกินนะ ผู้ชายเสื้อแดง เอ้า โอเค เอา เฮ้ย อันนี้ที่มันแพงๆอะทุกคนมันชื่ออะไรนะ ผลไม้อะไรทุกคนช่วยบอกมา มาจำชื่อไม่ได้ แต่มารู้แค่ว่ามันแพงค่ะทุกคน ใส่ลงไปด้วย มันไม่ตรงอะทุกคน ใส่ลงไป ใส่ ถั่วกระป๋องเข้าไปผัดด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาปลาไปใส่ <laughs> แต่ว่ามันแกะกระป๋องไม่ได้นี่สิ ประเด็น เอาปลาไปใส่ด้วยจ้า แล้วก็ผัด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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาไป ปลาใจเย็น ปลาอย่าเพิ่งหนีสิ จับกระทะมา เอ้อ ทุกคน แย่แล้ว มันไม่ติดกระทะมาเลยอะ ทำไมมันไม่ติดอะ เอา งั้นเราเอาปลาไปฝาก สวัสดีเพื่อน เรา หน้าตาเราน่าไว้ใจมากเลยนะ เราเอาปลามาฝากแล้วเพื่อนนะ เอาปลามาฝากแล้ว ว่าไง หน้าตา เฮ้ย เอาใส่จานนะ ใส่จานให้มันกิน เอาปลาไปเพื่อน โอ้โห ปลาตั้งดูเลย เอา ทำอะไรเนี่ย เอาปลาไปทิ้งไม่ได้นะเพื่อน โอ้โห ของดีซะด้วยเพื่อน อย่าไปทิ้ง เอาไป เอาไปกินซะ จงรับปลาของข้าไปกิน อย่างนั้นแล้ว ดูท่าทางน่าอร่อยมากเลย กินแล้วแบบจมูกยุบด้วยทุกคน อุ้ย นี่ทุกคน เรามีบ้านแบบ Brookhaven ด้วยนะทุกคน แต่ไม่รู้นะ หลังนี้มันคือหลังไหน เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านสิทุกคน หน้าบ้านนี่น่าจะฝั่งนี้ อันนี้น่าจะใช่บ้าน Brookhaven นะทุกคน มีคนอยู่ในบ้านไหมเนี่ยดูสิ ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลย เดี๋ยวเราว่าเราจะลองไปเป็นตัว เล็กดูนะคะทุกคน เราไม่มีอะไรทำนะคะ นี่เลยทุกคนปรับเป็นตัวเล็ก แล้วก็เราก็จะ ขึ้นรถไปเลย ฉันจะเป็นคนขับ นี่ค่ะทุกคนขับรถเลยเลย โอ้เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห รถมันแรงอะทุกคน รถมันแรง มันตกลงมาเลย โอเคค่ะทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะกับ map VR ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนอยากลองเข้ามาใน map นะคะ ก็เดี๋ยวไมค์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ แล้วก็จะเขียนชื่อ map ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไมค์ด้วยนะคะทุกคนสวัสดีมากไปแล้วทุกคน บ๊ายบายนะ